ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind ช่องที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดแรงที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุด จากโลกยานยนต์ หากคุณชื่นชอบเครื่องจักรทรงพลังเทคโนโลยีอัจฉริยะและดีไซน์ยุคหน้าคุณมาถูกที่แล้ว เตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณดำน้ำลึกไปกับหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งอนาคตนี่คือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ หมดจดรถกระบะที่กำลังนิยามความแกร่งนวัตกรรม และสมรรถนะยุคใหม่ในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Toyota Hilux เป็นที่รู้จักมายาวนาน ในด้านความทนทานความน่าเชื่อถือ และความสามารถลุยทุกสภาพถนนแต่ในปี สองพันยี่สิบหก Toyota กำลังก้าวไปอีกระดับ Hilux Travo ไม่ได้เป็นแค่รุ่นปรับโฉม แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Toyota ออกแบบใหม่ ตั้งแต่พื้นฐานยกระดับรูปลักษณ์ภายนอกห้องโดยสารเทคโนโลยี และระบบขับเคลื่อนสู่มาตรฐานใหม่ของรถกระบะยุคอนาคต เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกเพียงแค่คุณเห็น Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ครั้งแรกคุณก็จะรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่ง และความล้ำสมัยทันทีกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมแถบไฟเลดดีไซน์ใหม่ทำให้หน้ารถดุดันและอนาคตสุดๆ ชุดไฟหน้าเลดถูกออกแบบ ให้คมกว่าเดิมบางลงและกว้างขึ้นทำให้ Travo ดูเหมือนรถต้นแบบที่วิ่งออกมาจากอนาคตโตโยต้ายังเพิ่มซุ้มล้อดีไซน์เฉียบฝากระโปรงทรงบึกบึน และตัวถังใหม่ ที่มีเส้นสายไหลลื่น ช่วยลดแรงลม และเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยเส้นสายที่ชัดเจนซุ้มล้อแบบหนา และความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และตัวเลือก ยี่สิบ นิ้ว ช่วยเสริมลุคให้กระบะแกร่ง และพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ส่วนกระบะท้ายได้รับการออกแบบใหม่ ให้แข็งแรงขึ้นมีไฟส่องสว่างในตัวและระบบยึดสัมภาระอัจฉริยะทำให้ใช้งานได้ทั้งงานหนัก และการผจญภัยในด้านท้ายไฟท้ายเลดดีไซน์รูปตัว C ทำให้มองเห็นได้เด่นชัด พร้อมฝาท้ายที่มาพร้อมระบบผ่อนแรง และระบบเปิดปิดแบบช่วยผ่อนแรงเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ก้าวเข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Toyota นี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับลุยงานแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมวัสดุในห้องโดยสารถูกพัฒนาให้ดีขึ้นดีไซน์กว้างขึ้น และเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วมา พร้อมระบบ SmartLink ใหม่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวม ถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงเต็มรูปแบบ มาตรวัดดิจิทัลปรับได้หลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมด Off-road Sport หรือ Touring ทำให้ ห้อผู้ขับขี่ควบคุม และรับข้อมูลได้สะดวกและครบถ้วนมากกว่าเดิม ด้านสมรรถนะ Hilux Travo มาพร้อมตัวเลือกหลายเครื่องยนต์ ขึ้นอยู่กับตลาดที่จำหน่ายไฮไลท์สำคัญคือระบบไฮบริดดีเซลรุ่นใหม่ ที่ผสานเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดมากขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น และปล่อยไอเสียน้อยลงสำหรับคนที่ชอบเครื่องยนต์ดั้งเดิม โตโยต้าก็ยังคงใช้เครื่องดีเซล สองจุดแปด ลิตรแต่ปรับจูนใหม่ ให้ดีกว่าเดิม และยังมีข่าวลือว่าในบางประเทศจะมีรุ่นเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ สามจุดห้า ลิตรสำหรับสายสมรรถนะที่ต้องการต่อกรกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Raptor ระบบช่วงล่างถูกพัฒนาใหม่ พร้อมฟังก์ชันออฟโรดแบบอัตโนมัติ เช่น Multi Terrain Select ระบบคุมคันเร่งความเร็วต่ำ Cruise Control และโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงมากขึ้น ทำให้รถควบคุมได้ดีทั้งบนเส้นทางโหด ถนนลูกรังหรือทางหลวง ด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ ก็ครบเครื่องยิ่งกว่าเดิม ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ Terrain สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ขับได้ปลอดภัย และมั่นใจมากขึ้นทุกเส้นทาง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือความตั้งใจในการสร้างอนาคต เป็นส่วนผสมของพลังเทคโนโลยีดีไซน์ และความล้ำสมัยที่ลงตัวโตโยต้าประสบความสำเร็จในการสร้างรถที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยคนใช้งานทั่วไป และนักเดินทางยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะใช้มันทำงานหรือออกไปผจญภัย Travo ก็พร้อมเสมอ และนี่คือบทสรุปของ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนที่รักรถกระบะเหมือนคุณแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าจาก MotorMind